นิทานส่งเสริมการเรียนรู้วิชาภาษาไทย เรื่อง สระลดรูป และสระเปลี่ยนรูป ชุดที่ 6 สระแอะ เปลี่ยนรูป กระต่ายแสนซน ตอน แสนซนไปตลาด วันนี้เป็นวันปีใหม่ แม่กระต่ายสดใส ให้แสนซนไปซื้อของ ที่ตลาดลุงแจ็คสัน เพื่อนำมาทำอาหารเย็น แสนซนต้องซื้อของหลายอย่างเลย แสนซนนั่งรถแท็กซี่ไปตลาด เส้นทางซิกแซก ผ่านห้องแลบ ฟาร์มแพะ และฟาร์มแกะ พอถึงตลาด แสนซนก็ตรงไปซื้อผลไม้ มีแอปเปิ้ล1 กิโลกรัม และส้ม1 กิโลกรัม จากนั้นแสนซนก็ซื้อผักคะน้า ผักกาด และผักบุ้ง เสร็จจากซื้อผัก แสนซนก็แวะไปซื้อหมูให้คุณแม่ มีสันคอ3แพ็ค และแวะไปซื้อเนื้อเพิ่มอีก3แพ็ค หลังจากซื้อของให้คุณแม่เสร็จแล้ว แสนซนจึงแวะซื้อน้ำแข็งใส และขนมขบเคี้ยวกลับบ้านด้วย ก่อนกลับบ้าน แสนซนเจอเพื่อนที่ชื่อแม็ก พอทักทายกันเสร็จ แสนซนก็ออกมาเรียกรถแท็กซี่ ตรงแทงน้ำหน้าตลาดเพื่อกลับบ้าน เมื่อถึงบ้าน คุณแม่ก็ให้แสนซนออกไปซื้อไฟแช็กและน้ำแข็งที่ร้านสะดวกซื้อที่ติดกับฟาร์มม้าตัวแคระเกร็น พอกลับถึงบ้าน แม่กระต่ายสดใส เปิดดูสูตรอาหารจากแท็บเล็ต แสนซนช่วยแม่ทำอาหารในครัวอย่างมีความสุข